ได้สามีฝรั่งเปย์ก็บอกว่าอวด ได้สามีฝรั่งไม่เปย์ก็บอกว่าทำไมสามีจนจังเลย ทำไมไม่เอาคนรวยๆชีวิตจะได้สบาย พอได้สามีรวยแล้วไม่ได้ทำงาน ก็บอกว่าเป็นผู้หญิงไม่มีคุณค่า ผู้หญิงสมัยนี้ต้องทำงานนะ พอไหมฟังแล้วไหมก็เหนื่อยมากๆค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเขาจะมีสามีที่เปย์หรือไม่เปย์หรือว่าเขาจะทำงานหรือไม่ทำงาน เราก็ไม่ควรไปตัดสินใครทั้งนั้นค่ะ คุณไหมพูดคำนี้เยอะไปหรือเปล่าคะ คุณไหมพูดคำนี้ได้ไหมคะ คุณไหมแอ๊บเสียงหรือเปล่าคะ ฟังเราไม่น่ารักเลย วันนี้ไหมก็ต้องขออนุญาตมาตอบนะคะ เอาเป็นว่าไหมเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นคนที่perfect หรือว่าเก่งไปซะทุกอย่างนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไหมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยตัดสินใครค่ะ เอาเป็นว่าถ้าไหมรู้สึกว่าไหมเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำอะไรแล้วขัดหูขัดตาเราเนี่ยไหมก็จะพยายามปล่อยผ่านไปนะคะ และไหมก็จะพยายามมองหาสิ่งดีๆในตัวเขา ซึ่งเอาเป็นว่าคนเราเนี่ยมันก็มีนิสัยที่แตกต่างกันค่ะ เกิดมาก็ต่างพ่อต่างแม่ การเรียนการศึกษาก็แตกต่างกันค่ะ สิ่งแวดล้อม หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตหรือประสบการณ์ก็แตกต่างกันไป มันก็เลยทำให้คนเราเนี่ยมีนิสัยที่แตกต่างกัน โดยส่วนตัวเนี่ยไหมก็เป็นคนที่ทำงานกับต่างชาติมาเยอะนะคะ ทำงานบริษัทเกาหลี ทำงานบริษัทอินเตอร์ หรือว่าทำงานกับบริษัทคนไทย พอมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยไหมก็จะมีเพื่อนต่างชาติเยอะมากๆค่ะ และแต่ละคนก็จะมีนิสัยวัฒนธรรมต่างกัน เอาเป็นว่าไหมก็ไม่สามารถตัดสินใครได้นะคะ ว่าใครดีไม่ดี หรือว่าใครนิสัยดีหรือว่านิสัยไม่ดี แล้วก็วันนี้ไหมพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองออสโลค่ะ แต่ว่าเราจะนั่งเรือข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะคะ วันนี้คือเราโชคดีมากๆที่ว่าแดดออกบรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนวิวสวยแล้วก็บรรยากาศดีแบบนี้จนไหมกับสามีเนี่ยนั่งเรือเลยไปหนึ่งท่าค่ะ จะต้องนั่งเรือย้อนกลับมาเลยนะคะ ซึ่งบางคนบอกว่าทำไมนอร์เวย์ถึงอาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ก็เพราะว่าพื้นที่ของประเทศนอร์เวย์นี่ส่วนใหญ่จะเป็นป่ากับเขาค่ะทุกคน ก็เลยทำให้คนนอร์เวย์เนี่ยอาศัยอยู่ตามป่าตามเขานะคะ ในที่สุดเราก็ถึงเกาะแล้วนะคะทุกคนกับบรรยากาศตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นนะคะ ถามว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยค่าครองชีพสูงไหม โดยส่วนตัวเนี่ยไหมมองว่าเรื่องอาหารกับที่พักจะราคาค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าเรื่องอุปโภคต่างๆเนี่ยไหมรู้สึกว่าทุกคนสามารถจับต้องได้ค่ะ แม้แต่รถนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่ก็จะใช้รถเกือบทุกคนเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนคือวิวและบรรยากาศคือสวยมากๆนะคะไหมกับสามีมาครั้งแรก ส่วนวิวตรงหน้าคือเมืองออสโลค่ะ ราคาที่พักอาศัยของประเทศนอร์เวย์สูงไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณอาศัยอยู่ส่วนไหนคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในตัวเมืองอย่างออสโลเนี่ย ราคาก็จะสูงมากๆค่ะ แต่ถ้าคุณอาศัยอยู่นอกเมือง ราคาก็จะต่ำลงค่ะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนค่ะ บางคนชอบอยู่ในตัวเมือง บางคนชอบอยู่นอกเมือง แล้วมันก็จะให้ความสะดวกสบายไปอีกแบบค่ะทุกคน ซึ่งส่วนตัวไหมเนี่ย ในอนาคตเนี่ยก็อยากอยู่นอกเมืองค่ะ อยากมีบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านในตัวเมืองเนี่ยราคาสูงมากๆค่ะ